ประมาณปลายปลายป,ายปีเดือนธันวาของสองห้า8ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่ที่เฉยไปตรวจร่างกายนะฮะตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น4ี่หปีเลยวันนั้นพอดีโซมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจด,ดูไม่ได้เป็นอะไรเราก็ไปตรวจทุกอย่าง ไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อนผลตัว a อ p อะไรเป็นนะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทวูด้าสาวก็เป็นก็เลยไปทำเอ็มอาอีกทีหนึง่งกระบวนการทั้งหมดเดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดทั่ว่าเป็นแน่แน่อยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดีก้อนนั้นประมาณสองุี่คูณหนึ่งจุคูณสาหรือไงประมาณนั้นหมอบอกคุณจริรกเกตคุณโชคดีมากนะครับ คุณมีก้อนหนึ่งที่ตับแต่ผมไปเจอมันก่อนผมบอกหมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วถามว่าผมโชคดีได้ไงเลยรนะเบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็วเดิน,เดนสองเดือนมันไปเลยถ้าถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่าสองเดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอผมก็ได้ไปผ่าพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลยให้มาตรวจทุกๆสามเดือนเอ็มไอ ก็ไปตรวจมาครั้งที่สามครึ่งสามเกือบนี่ใกล้จะครั้งที่สี่แล้วฮะอแต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยรื้อต้องกินไอ้ตัวนี้นะมันควรกินหายเยอะมากไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ผมเชื่อก็ลวแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะแต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของของพิเชษมาประมาณก็ะเจ็ดถึงแปดเดือนได้แล้วนะตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพิเชษอยู่นะฮะก็ก็เที่ยวมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับผมนี่ผมก็คงคงจะฝากไว้กับพิเชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพิเชษคนเดียวนะครับคือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ สองในสองในสามเหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขามันอามันกระจาย,ม,ม,จายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะงนั้นก้อนเล็กๆนี่มันอาจจะ คือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะคะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร